คำทำนายโบราณ ขอเริ่มการวิเคราะห์เปรียบเทียบ จากการทำนายโบราณ โดยอดีตพระอริยคุณาธาร หลวงพ่อเสงปุตโส ท่านเป็นพระสายธรรมยุต เป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ได้เขียนหนังสือเรื่องหนึ่ง เรื่องทิพยอำนาจ มีใจความว่า คำทำนายโบราณ ได้เป็นที่ตื่นเต้นสนใจ เนื้อหามีว่า เมื่อพระพุทธศาสนาถึงกึ่ง 5,000 ปี นับตั้งแต่พุทธปรินิพพาน พระพุทธศาสนาจะกลับเจริญรุ่งเรือง ถึงขีดสูงสุดคล้ายสมัยพุทธกาล จะมีผู้บรรลุมรรคผลนิพพาน ถึงภูมิพระอรหันต์ พระมหาเถระโพธิสัตว์ ผู้มีบุญญาภิสมภาร มีอิทธาภินิหาร เชี่ยวชาญทางอภิญญาในสุวรรณภูมิ จะได้เป็นผู้ทำการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลก เริ่มต้นที่อินเดีย ไปยุโรปและอเมริกา ประชาชนชาวโลกจะหันมานับถือพระพุทธศาสนามากมาย คนทั้งหลายจะนิยมในการฝึกอบรมจิตใจ ประเทศชาติบ้านเมือง ก็จะร่มเย็นเป็นสุข ด้วยร่มเงา ของพระพุทธศาสนาดังนี้ บัดนี้ก็จวน จะถึงสมัยกึ่งพระพุทธศาสนาแล้ว เงาเจริญแห่งพระพุทธศาสนาเริ่มปรากฏ ชาวอัสดงคตประเทศหรือชาวตะวันตก กำลังหันมาสนใจ ในพระพุทธศาสนามากขึ้น แต่ใคร เป็นตัวการตามคำทำนายนั้น ยังไม่ได้ปรากฏ แก่วงการพระพุทธศาสนา ขอให้คอยดูต่อไป ว่าจะจริงเท็จแค่ไหน ถ้าคำทำนายเป็นจริงขึ้น ก็แปลว่าชาวพุทธผู้ให้คำทำนายนั้น มีทิพยจักขุวิเศษที่สุดได้แน่ๆทีเดียว และตัวการในคำทำนายนั้น จะเป็นบุคคลที่น่าอัศจรรย์ที่สุดของโลกสมัย ข้าพเจ้าเสงปุตโส ได้เรียนถามพระอาจารย์ภูริทัตตเถระ ว่าคำทำนายโบราณนี้ จะเป็นจริงไหม ท่านว่า จากพระคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ บอกว่าจริง เมื่อข้าพเจ้าถามถึงความเห็น ท่านก็บอกว่าเป็นจริง เวลาก็จวนถึงแล้วเราคอยดูกันต่อไป ใจความของเรื่อง นำมากล่าวไว้เพียงแค่นี้ และในเรื่องในทำนองเดียวกัน บังเอิญ ได้เคยเจอหนังสือเล่มหนึ่ง มีพระองค์หนึ่งท่านเล่าว่า ท่านได้เคยธุดงค์ไปเวียงจันทน์ ประมาณปี 2490 และท่านได้เข้าไปสนทนา คณะจังหวัด แขวงเมืองเวียงจันทน์ ในขณะที่กำลังคุยกันก็ปรากฏว่า เสียงของเจ้าคณะจังหวัดองค์นั้นค่อยเปลี่ยนไป จึงได้สอบถามกลับต่อว่า ท่านเป็นท้าวมหาพรหม ต้องการจะมาคุยด้วย เพราะเห็นกำลังคุยกัน ถึงเรื่องพระศาสนากันอยู่จึงได้ถามว่า ต่อไปพระพุทธศาสนาจะเป็นอย่างไรบ้าง ท้าวมหาพรหมจึงบอกว่า ต่อไปพระพุทธศาสนาในประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรืองมาก พระมหาเถระองค์หนึ่งเป็นผู้ทรงอภิญญา จะสามารถเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้อย่างมั่นคง พระธุดงค์องค์นั้นจึงถามต่อไปว่า จะสังเกตได้อย่างไร ว่าบุคคลที่ท่านหมายถึงนั้น จะมีลักษณะอย่างไร ตามคำพยากรณ์ของท่าน พระพรหมองค์ที่มาประทับทรงเจ้าคณะจังหวัดได้กล่าวตอบว่า ก็ขอให้สังเกตดู ว่าพระองค์ไหนที่สามารถไปพบพระพุทธเจ้าได้ ยืนยันว่านิพพานไม่สูญได้ และสามารถสอนคน ให้ไปพบนรกสวรรค์ได้ หรือพบพระพุทธเจ้าได้เช่นกัน องค์นั้นแหละ ที่ตกอยู่ในคำพยากรณ์ จากท้าวมหาพรหม ผู้ที่มาโดยไม่ได้รับเชิญได้กลับไป ได้ถามเจ้าคณะจังหวัดองค์นั้นปรากฏว่าท่านไม่รู้เรื่องเลย บอกว่ากำลังคุยกันอยู่ดีๆก็หมดความรู้สึกวูบไป จึงไม่ทราบว่าพูดอะไรไปบ้าง เพิ่งมารู้สึกตัวก็ตอนนี้แหละ พระพุทธธรรมนาย30 ปีปัจจุบัน พุทธธรรมนายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จารึกไว้ในแผ่นศิลาเขตมหาวิหารในสวนมฤคทายวันประเทศอินเดีย โดยคณะทูต ประเทศไทยไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ และพระศรีมหาโพธิ์นำมา เมื่อปี 2484 ตามคำแปลดังต่อไปนี้ สาธุ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระเมตตากรุณาแก่สัตว์โลกที่ลำบากยิ่งนัก ในคราวที่พระองค์ใกล้ถึงพระชนมายุ ย่างเข้าปรินิพพานตามกาลเวลา จึงตรัสแก่พระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ สัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดมา ล้วนแต่ลำบากยิ่งนัก โลกจะยิ่งหมุนเวียนไปใกล้ความแตกทำลายมากเข้าทุกที จนถึงสมัยที่ตถาคต นิพพานไปแล้ว 5,000 ปีเป็นที่สุด เมื่อโลกหมุนเวียนไปได้กึ่งพุทธกาล มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายจะได้รับภัยพิบัติสารพัดทิศ เสียครั้งหนึ่งเป็นระยะเวลา 30 ปี ในระยะเวลา 30 ปีนี้ สิ่งที่สาธุชนไม่เคยพบเห็น ก็จะได้พบ ยักษ์หินที่ถูกสาปให้หลับสนิท จะตื่นขึ้นมาอาละวาดยิ่งนัก เมื่อใกล้กึ่งพุทธกาล ก็ทวีภัยใหญ่ยิ่งขึ้น มนุษย์นอกศาสนาจะรบราฆ่าฟันกัน ถึงเลือดนองแผ่นดินแผ่นน้ำ แม้ในอากาศก็มีอำนาจภัยจากท้องฟ้า ไฟจะลุกลามเผาผลาญมนุษย์ไม่ขาดระยะ ต่างฝ่ายต่างทำลายจนย่อยยับ เหมือนยักษ์กระหายเลือด แผ่นดินแผ่นน้ำจะเดือดเป็นเปลวไฟ แล้วตายกันไปฝ่ายละครึ่ง จึงจะเลิกรา ต่างฝ่ายต่างหมดกำลังลงด้วยกัน ตามวิสัยของยักษ์ร้ายนอกศาสนา ซึ่งถือกำเนิดมาจากสัตว์ป่าใจอำมหิต ส่วนศาสนิกชนผู้ขวนขวายบุญ เดินตามคำสั่งสอนของตถาคต ก็จะสามารถระงับไม่รุนแรง บ้านเมืองใดที่เคารพสักการะบูชา พระศรีมหาโพธิ์และกาสาวพัส ก็จะได้รับความวิบัติเบาบางลง แต่จะหนีธรรมชาติหาพ้นไม่ เริ่มแต่ศาสนาของตถาคตล่วงได้ 2,485 ปี ไฟจะลุกลามจากทิศตะวันออก ไม่วัดวาอาราม สมณชีพราหมณ์จะอดอยากยากเข็ญ คนบ้าจะเข้าป่า สัตว์ป่าจะเข้ากรุง เมืองหลวงจะร้อนเป็นไฟ ลูกไฟจะตกจากฟากฟ้าเป็นเพลิงเผาผลาญ เหล็กกล้าจะทะยานผุดขึ้นจากน้ำ มหาสมุทรจะชอกช้ำ สงครามจะเกิดทั่วทิศ ศึกจะติดบ้าน ทหารจะเป็นเจ้า ข้าวจะขาดแคลน ทั่วแว่นแคว้นจะอดอยาก พลูหมากจะหมดเมือง ผู้ปราดเปรื่องจะสูญสิ้น ราชตระกูลและอำมาตย์ราษฎรทุกคน พากันถืออำนาจเป็นธรรม ไม่เคารพหลักธรรม โลกปรวนแปรให้นิยมเชื่อถ้อยคำของคนคดโกง คนกล่าวคำเท็จและคนประจบสอพร ย่อมได้รับการเชื่อถือในสังคม คนดีมีศีลประพฤติตรงประพฤติชอบไม่มีเสียง จะเกิดจลาจลวุ่นวาย ลูกจะพลัดพรากจากแม่ แม่จะพลัดพรากจากลูกโคกจะเป็นน้ำผีขโมยจะเข้าเมือง พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองจะเข้าไพร บุคคลใดเจริญด้วยเมตตากรุณา ไม่เบียดเบียนข่มเหง อิจฉาพยาบาท และประทุษร้ายซึ่งกันและกัน ประพฤติตนในศีลธรรมจะพ้นภัยพิบัติ ดูก่อนอานนท์ ตถาคตสงสารสัตว์เป็นล้นพ้น ที่มีอายุขัยอยู่ใกล้ยุคกึ่งสมัย ในเวลานั้นจะมีพระมหากษัตริย์ธรรมิกราช ผู้เป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง จะเกิดภายในอุปถัมภ์ของพระมหาเถระพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ทั้งสองพระองค์นั้น จะจัดการสถาปนาบำรุงพระศาสนาของตถาคต ในระยะนี้เป็นยุคชาวศรีวิไล ทั้งสองพระองค์นั้นสถิตอยู่ณ เบื้องทิศตะวันออกของมัชฌิมประเทศ ผู้มีบุญทั้งสองพระองค์จะเสด็จเข้ามาบำรุงพระศาสนาของตถาคตเป็นเที่ยงแท้ สมณชีพราหมณ์จะตามเสด็จเป็นอันมาก หลวงพ่อเล่าถึงคำพยากรณ์ ในข้อนี้ หลวงพ่อเล่าไว้ในธรรมวิโมกข์ฉบับที่130ในวาระที่มีการต่ออายุอีกครั้ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาพยากรณ์ไว้ว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะมีคนบรรลุอรหันต์ถึง 700,000 คนเศษ แล้วหลวงพ่อท่านได้อธิบายไปว่า นี่ไม่ได้หมายความว่าวันนี้ อาจจะจนกว่าจะสิ้นศาสนาไม่ใช่เล็กน้อย ขอให้อยู่ช่วยกันปูพื้นฐานท่านก็เลยบอกมา ต่อไป ให้สอนเฉพาะสังโยชน์ ถ้าจบ10ก็ขึ้นต้นใหม่ จบ10ก็ขึ้นต้นใหม่ ฟังบ่อยจนกระทั่งรำคาญ รำคาญหนักๆก็ไม่ต้องฟังเป็นอรหันต์ไปเลย จากนั้นแล้วหลวงพ่อตอบคำถามที่ว่า 700,000 คนนี่ ของหลวงพ่อหรือของใคร หลวงพ่อตอบว่าท่านไม่บอกจำกัด รวมแล้วก็เป็นสายของพระพุทธเจ้าดังนี้ ต่อไปคราวนี้จะเป็นการวิเคราะห์คำว่า พระมหาเถระพระโพธิสัตว์กันต่อไป ว่าได้แก่ใคร คือผู้ที่อยู่ในคำทำนาย ข้อนี้ก็คงต้องสืบสาวราวเรื่อง ย้อนไปถึงคำว่าอภิญญา ส่วนใหญ่เราจะรู้จักกันแค่พระอภิญญา แต่เพิ่งได้ยิน ว่ามีเด็กอภิญญาเกิดขึ้นด้วยที่เชียงใหม่ แต่ถ้าย้อนไปถึงสมัยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ บวชอยู่กับหลวงพ่อปาน พร้อมกับเพื่อนของท่านอีก2 องค์ก็ได้อภิญญา แต่มีคำสั่งให้เข้าป่า เมื่อบวชได้10 พรรษาผ่านไป ส่วนหลวงพ่อท่านเล่าไว้ดังนี้ หลวงพ่อจงพยากรณ์ ท่านสาธุชนพุทธบริษัท วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 ธันวาคม 2533 ก็เป็นอันว่าหลังจากนั้นมา หลวงพ่อจงก็พยากรณ์ท่านก็บอกว่า กสิณทั้ง10 ประการนี้เธอใช้ได้หมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเธอเอง คล่องในกรรมฐาน10แล้ว ก็มหาสติปัฏฐานสูตร ถามท่านว่า ผมปรารถนาพุทธภูมิ ชาตินี้จะมีบุญวาสนาบารมีเต็มหรือขอรับ ท่านก็นิ่งนิดหนึ่ง สักหนึ่งวินาทีท่านบอกว่า พระท่านบอกว่าถ้าเธอมีอายุถึง60 ปี บุญวาสนาบารมี ปรารถนาพุทธภูมิของเธอก็จะเต็มชาตินี้ แต่ว่าเธอมีอายุแค่27 ปี จะต้องแบกบุญวาสนาบารมี ต้องบำเพ็ญบารมีไปอีกหลายชาติ ท่านบอกต่อไปอีกว่า ไม่เป็นไร เธอก่อนจะเกิดมา เธอมีสัญญา และถามว่าสัญญาอะไรขอรับ ท่านก็บอกว่า หลังจากอายุ 40 ปีไปแล้ว เธอต้องลาจากพุทธภูมิ แต่ว่าเวลานี้ เธอต้องทำให้เข้ม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่าท้อถอย จะประสบกับทุกอะไรก็ตาม จะต้องสู้กับทุกข์ ตั้งใจปฏิบัติตามกิจพุทธภูมิ เมื่อลาจากพุทธภูมิแล้ว สิ่งที่เธอลา เธอขอสัญญากับพระ พระท่านจะให้ แล้วจะได้ตามนั้น แต่ว่าเธอจะต้องทำกิจพุทธภูมิต่อจนกว่าจะตาย นี่เป็นคำพยากรณ์ของหลวงพ่อจง หลวงพ่อจงนี่ท่านเป็นพระอภิญญา แต่ก็ไม่ใช่อภิญญาอย่างเดียว เป็นพระปฏิสัมภิทาญาณด้วย และท่านสอนต่อไปอีกว่า แต่ว่าเธอทั้งหลายจงอย่าลืมนะ ว่าต้องยึดอริยสัจเป็นสำคัญ อริยสัจ ที่จะต้องตั้งใจทำให้มั่น คือทุกขสัจ เข้าใจในทุกสัจอย่างเดียว ให้ได้จริงๆ และเธอจะเข้าใจผลในทุกขสัจ แต่ว่ากรรมฐานทั้ง40 กอง จะต้องซ้อมไว้เป็นปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอภิญญา อย่าทำเป็นอันขาด การทำอภิญญาไม่ใช่วิสัยของเธอ เป็นวิสัยของสององค์นี้ ต้องอยู่ป่าต้องใช้อภิญญา เธอจงเก็บอภิญญาไว้เป็นคู่มือ เป็นคู่ปัญญา เพื่อเข้าใจในการตัดกิเลส อภิญญาใหญ่อย่าไปสอน อย่าขืนสอน เธอจะเหนื่อยเปล่า เพราะวิสัยแบบนี้ จะยากสำหรับบุคคลที่จะพึงทำได้ แต่ว่ามีอยู่ แต่ก็ไม่อยู่ในฐานะที่เธอจะต้องเป็นครู ต้องให้คนอื่นเขาเป็นครูกัน เธอเอาเท่านั้นก็พอ เป็นแค่ปัจจตัง พระเถระกล่าวถึงหลวงพ่อ ตามที่ได้นำคำบอกเล่าของหลวงพ่อนี้ คิดว่าท่านผู้ฟังคงจะได้คำตอบเอง โดยไม่ได้คิดยกย่องครูอาจารย์ หรือที่เรียกกันว่าอวย คำว่าพระมหาเถระพระโพธิสัตว์ ต้องเป็นองค์หลวงพ่อนั่นเอง โดยเฉพาะพระมหาเถระ ที่ได้กล่าวถึงหลวงพ่อไว้มีดังนี้ หลวงพ่อดาบสสุมโน พูดถึงหลวงพ่อฤาษีว่า พระคุณเจ้าองค์นั้น เป็นอรหันต์องค์เอกองค์หนึ่งของโลก ในปลายศาสนา 5,000 ปี จะหาใครสอนเสมอเหมือนพระคุณท่านหาไม่ได้ พระคุณท่านองค์นั้นสอนได้คล้ายพระพุทธเจ้าสอน เพราะท่านปรารถนาพระโพธิญาณ ถ้าท่านไม่ลาพุทธภูมิหักใจ เป็นพระอรหันตสาวกเสียก่อน ท่านเทศคราวใด เราพวกเรานี้ ที่บำเพ็ญบารมีตามท่านมา จะฟังเทศจากท่านเพียงครั้งเดียว ก็จะเป็นพระอรหันต์ตามได้ หลวงปู่สิมพุทธาจาโร บอกว่าหลวงพ่อมหาวีระท่านเป็นโลกวิทู แจ้งทั้งโลกแจ้งทั้งธรรม หลวงปู่บุตรดาถาวโร ยังปรารภถึงหลวงพ่อว่า หลวงปู่น่ะเหมือนหิ่งห้อย หลวงพ่อมหาวีระนั้นเหมือนพระอาทิตย์ หลวงปู่คำแสนบอกว่า หลวงปู่บวชมา60 กว่าพรรษาเข้านี่แล้วยังเคยพบพระองค์ไหนเหมือนหลวงพ่อ หลวงปู่ดูกล่าวถึงหลวงพ่อว่า ท่านมหาวีระท่านมีบารมีสูง มีข้างบนเป็นกำลังหนุน เป็นอาจารย์ใหญ่สอนคนได้จำนวนมาก ข้าขอโมทนา พวกแกเกิดมาพบพระอรหันต์ที่มีบารมีสูง อย่าให้เสียทีที่ได้พบ เอาสิ่งที่ตนปฏิบัติได้มาอบรมตนเอง หลวงปู่ชุ่มโพธิโก วัดวังมุย พระเดชพระคุณหลวงพ่อวีระวัดท่าซุง ท่านเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมอันสูงส่ง บารมีสูง ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของท่าน ท่านจะไม่มาอีกแล้วจะเข้าสู่พระนิพพาน เพราะฉะนั้น ท่านจึงสอนให้ลูกหลานและศิษย์ท่าน ปฏิบัติให้เข้าถึงพระนิพพาน ขอจงได้ปฏิบัติติดตามคำสอนของหลวงพ่อเถิด จะได้เข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ หลวงตามหาบัวกล่าวถึงหลวงพ่อว่า พระดีจะหาอะไรดียิ่งกว่านั้นไปอีกเล่า เอาละ ไล่เรียงเรื่องราวกันมายาวเหยียด เพื่อเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกถึงคำทำนาย ในอดีต ใครที่เกิดมาทันชาตินี้ว่าโชคดีจริงๆ ที่ได้ทันการอุบัติของพระโพธิสัตว์ทั้งสองพระองค์ ผู้มีบุญทั้งสองพระองค์ จะเสด็จเข้ามาบำรุงพระศาสนาของตถาคตเป็นเที่ยงแท้ สมณชีพราหมณ์จะตามเสด็จเป็นอันมาก ดังนี้แล